สวัสดีครับจาก channel บริษัท ไทย ซี แซด ฟิล์ม จำกัดนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวติดฟิล์มรถยนต์ราคาถูกกันนะครับ ตัวนี้นะครับจะแนะนำฟิล์มเป็น VK Film นะครับ เป็นรุ่นถูกที่สุดของเราแต่ค่ากันความร้อนเนี่ย ถือว่าเทียบเท่าฟิล์มแบรนด์เลย หรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวจะมีผลการทดสอบให้ดูกันครับ ตอนนี้มาดูผลการทดสอบนะครับ จะเปรียบเทียบระหว่างตัวนี้เป็นฟิล์มแบรนด์ดังในท้องตลาดเลยนะครับ ความเข้มอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สังเกตแสงส่องผ่านเข้ามาแค่ สาม เท่านั้น เป็นฟิล์มที่มืดมาก แต่ค่า อินฟราเรดนะครับ เข้ามาถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนค่ากันความร้อนโดยรวม หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม คราวนี้เดี๋ยวเรามาดู VK Film นะครับ ฟิล์มถูกแต่กันร้อนได้ดีนะครับ เป็นฟิล์มความเข้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ แสงส่องผ่านเข้ามา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ จะสว่างกว่านะครับ ตัวต่อมาความร้อนอินฟราเรดนะครับ เข้ามาเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แล้วก็ตัวสำคัญที่สุดคือค่ากันความร้อนโดยรวมนะครับ ตัวนี้ทำคะแนนได้ถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ผลการทดสอบตัวนี้จบครับ อ่ะ ต่อมานะครับ เป็นเครื่องวัดอุณหภูมิความร้อนนะครับ ด้านซ้ายมือเป็นฟิล์มแบรนด์นะครับ ความเข้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านขวามือนะครับ เป็นฟิล์ม VK Film ฟิล์มที่มีราคาถูกแต่กันความร้อนได้สูงมากนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิห้องอยู่ที่ประมาณอยู่ ยี่สิบห้า นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรากดเครื่องกัน ปึ๊บ จบผลการทดสอบแล้วนะครับ ฟิล์มแบรนด์ดังนะครับ อุณหภูมิสูงขึ้นถึง สิบ องศานะครับ ส่วน VK Film อุณหภูมิของห้องจะสูงขึ้นเพียง หก องศานะครับ โอเค ขอบคุณครับ ตอนนี้เรามาดูตัวอย่างฟิล์มนะครับ ซึ่งการใช้งานจะออกงานกลางวันมากกว่านะครับ ฉะนั้นนะครับก็จึงเลือกฟิล์มที่มีความเข้มแล้วก็ค่ากันความร้อนสูงนะครับ โดยบานหน้านะครับเป็นรุ่น บี เค หกสิบ นะครับ ความเข้มอยู่ที่ระดับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่ากันความร้อนโดยรวมเนี่ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งตัวนี้จะเหมาะมากสำหรับขับกลางวันนะครับ จะสามารถกันความร้อนได้ดีนะครับทำให้ไม่แสบตา ตัวต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูบานข้างนะครับ ซึ่งเป็นรุ่น วี เค แปดสิบ นะครับ ค่ากันความร้อนโดยรวมอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้วัดจาก ตัวเครื่องจริงเครื่องจริงๆเลยครับ ไม่ได้เป็นค่าเมคนะครับ ตัวนี้จะเหมาะมากสำหรับขับกลางวันนะครับ พวกรถบริษัทอะไรต่างๆเนี่ยจะเหมาะมาก เพราะว่ากันความร้อนได้สูงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลย สูตรตัวนี้แนะนำสำหรับรถกลางวันนะครับ แต่ถ้า สำหรับลูกค้าที่ติดฟิล์มกลางคืน ก็อาจจะต้องลดสเปคลงมานิดนึงเพื่อให้ขับกลางคืนได้ง่ายขึ้น ก็อาจจะเป็นบานหน้า สี่สิบ รอบคันอาจจะเป็น หกสิบ ก็ได้นะครับ ก็อยู่การใช้งานของเราเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับว่าความเข้มบานหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบ จะเป็นยังไงนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ฟิล์มตัวนี้จะเป็นฟิล์มรถยนต์ที่ราคาถูก เริ่มต้นจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ อย่างเป็นรถกระบะอย่างคันนี้มีแคปด้วยก็จะประมาณ สองพันแปดร้อย บาท แต่ถ้าเป็นเก๋งก็จะอยู่ประมาณ สามพัน บาท ซึ่งจะถูกกว่าพวกฟิล์มแบรนด์ การรับประกันของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ เจ็ด ปีนะครับ เหมือนฟิล์มแบรนด์ ก็ลอกล่อนบวมพองก่อนกำหนดก็สามารถเอาเข้ามา เคลมได้ฟรีนะครับ
ต่อมานะครับเราก็อยู่ที่ภายนอกของร้านนะครับ ตอนนี้รถเราเพิ่งติดเสร็จประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะครับ สังเกตดูนะครับก็ยังมีคราบน้ำอยู่นะครับ อ่านี่ความเข้มด้านข้างนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ มองไม่เห็นคนขับแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ เดี๋ยวคราบน้ำพวกนี้มันก็จะเบิร์นหายไปเนียนติดกับกระจกนะครับ อ่าดูภาพเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ บานข้างนะครับ ความเข้มที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาเรามาดูบานหน้านะครับ ความเข้มอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แทบจะไม่เห็นคนภายในเลย หรือว่าเห็นก็แทบจะลางๆแล้วนะครับ ซึ่งสเปคเนี้ยบานหน้า หกสิบ อ่ารอบคัน แปดสิบ เนี่ยนะครับ เหมาะสำหรับแบบพวกวัยรุ่นสายตาดีหรือคนที่เน้นขับรถตอนกลางวันเยอะๆนะครับ จะเหมาะมากเลย อ่านี่ความเข้ม หกสิบ นะครับ สวยเลย โอเค ต่อมานะครับ เรามาดูภายในนะครับ
บานหน้านะครับ วี เค หกสิบ นะครับ ความคมชัดสังเกตจากภาพได้เลยครับ ส่วน บานข้างนะครับ วี เค แปดสิบ นะครับ ความเข้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดูความชัดของฟิล์มนะครับ นี่ ฟิล์มความเข้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ถือว่าชัดแจ๋วเลยครับ นี่ประมาณนี้เลยครับ อ่า เปรียบเทียบระหว่าง อ่า ความเข้มบานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับบานข้างความเข้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ วิสัยทัศน์ก็ยังคม
ตอนนี้นะครับเราก็ติดฟิล์มครบ เจ็ด วันแล้วนะครับ ฟิล์มกับกระจกก็เซ็ตตัวเข้าหากันเรียบร้อยแล้ว วิสัยทัศน์บานหน้านะครับ แทบมองไม่เห็นคนขับ อ่า บานข้างบานหลังนะครับ ก็จะมองไม่เห็น ผู้โดยสารด้านในเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นบานหลังนะครับ ที่ความเข้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มองไม่เห็นเช่นกันครับ ฝากติดตามผลงานติดฟิล์มกรองแสงอาคาร และติดฟิล์มกรองแสงรถยนต์ทางช่อง YouTube ซี แซด Film ด้วยครับ